สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาแบ่งปันการเซตวิทยุ T14 นะครับ กับ Receive 2 ตัวนะครับ ในการทำ multi นะครับ ในการเซต multi Receive ที่ว่านี้ก็คือ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Receive R7008SB นะครับ R7008SB นะครับ นะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น R2008SB นะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้คนใช้กันเยอะมากนะครับ R2008SB นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ เรา connect receive นะครับ connect receive กับ วิทยุ ให้เข้ากันก่อนนะครับ ก็ หลายๆท่านก็คงจะทราบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปในการเซต multi นะครับ เราต้องตั้งค่าที่วิทยุก่อนนะครับ โดยการเปิดวิทยุนะครับ เปิดวิทยุขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะหาค่า โดยการเข้าเมนูนะครับ คลิกไปที่ Model Set นะครับ Model Set แล้วเราก็ เลือก New นะครับ เพื่อตั้งค่า โอเค ได้แล้วนะครับ ตรง type ต้องเป็น Airplane นะครับ ในระบบ ตัวนี้นะครับ Receive เราดูว่า Receive ใช้ระบบอะไร ใช้ระบบ S Face นะครับ ก็คือ S F H S S นะครับ ก็คือในโหมดนี้นะครับ S F H S S นะครับ ถ้าสมมุติว่าในรีโมทของท่านไปอยู่ตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งนี้ มันก็จะไม่ connect กันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลื่อนมาในระบบเดียวกัน โอเคนะครับ โอเค เราก็จะได้แล้วนะครับ เป็นหน้าตาของReceive R2008SB นะครับ ตอนนี้เรา ก็จะได้ขึ้นสแกนที่ตรงกันก็คือ S-FH นะครับ ต่อไป เราสามารถ rename ชื่อใหม่ได้นะครับ ก็ คลิกเข้าไปที่ ตัวนั้นนะครับ แล้วก็เลื่อนไปคำว่า rename นะครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนมาที่คำว่า delete นะครับ เพื่อลบอันเก่าออกก่อน เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราจะตั้งชื่อก็ใส่ได้เลยนะครับ สมมุติเราตั้งเป็นง่ายๆนะครับ เพื่อความรวดเร็วเราตั้งเป็น V2 ก็กดไป V นะครับ แล้วก็ หาเลข2นะครับ หาเลข2 โอเค เลข2อยู่ด้านบน เดี๋ยวเราหมุนไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ได้แล้ว พอได้ชื่อแล้วเราก็ต้องมากด enter ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดคำว่า enter โอเค พอเรากด enter ปุ๊บ เราก็ออกจากโหมดนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ชื่อแล้ว V2 โอเคครับ ในการเซตมัลตินะครับ ตัว stick นะครับ ตัว stick จะต้องอยู่ที่กึ่งกลาง จะต้องอยู่ที่กึ่งกลางตลอดนะครับ โอเค ต่อไปเราก็เข้าเมนูนะครับ เข้าไป เช็คว่า subtrim เป็นศูนย์หรือเปล่า subtrim ต้องมีค่าเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมฮะ มีค่าเป็นศูนย์ทั้งหมด โอเค ตอนนี้ก็เข้าเมนูฟังก์ชัน เข้าเมนูฟังก์ชันนะฮะ เมนูฟังก์ชัน เข้าไปที่ ช่อง 5 นะครับ ช่อง 5 นี้ คือโหมดเกียร์นะครับ เราจะตั้งเป็น โหมดโยกสวิตช์3ทางนะครับ หรือที่เรียกว่า 3 แก๊ก ก็คือ Manual Attitude GPS ในโหมดนี้ เขาเลือกให้เป็น SG นะครับ SG SG ก็คือตัวนี้นะครับ SG เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เห็นไหม โหมด SG นะครับ โอเค ถ้าเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเราก็ คลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกโหมดได้ว่าเราจะตั้งโหมดอะไรนะครับ โอเค ในเมื่อตอนนี้มันอยู่ในโหมด SG ก็เลือกเป็น SG ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ ในช่องที่ 6 นะครับ VPP เราจะตั้งเป็นโหมด Cross Lock Home Lock นะครับ โหมดนี้นะครับ เราจะตั้งเป็น Cross Lock Home Lock เราก็มาเลือกปุ่มนะครับ ที่จะเป็น Cross Lock Home Lock สมมุติเราจะเลือกโหมด Cross Lock Home Lock โดยใช้ โหมดนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะฮะ เป็นสวิตช์ SD นะครับ Cross Home Lock โอเค เราก็ลองมาเลือกดูนะครับ เลือกเป็น S S C S D นะครับ SD เราก็หมุนเลือกไปที่ SD โอเค เห็นไหมฮะ ก็จะได้โหมดนี้แล้ว ส่วนช่องที่ 7 เราสามารถเลือกเป็น ก้มเงยกล้อง ในที่นี้เราจะใช้ตัว RS นะครับ เพราะว่ามันจะง่ายในการ control นะครับ โหมด RS ก็คือโหมดที่อยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ที่ลากขึ้นลากลงเพื่อปรับ กล้องได้นะครับ โอเค โหมด RS เราก็เข้าไปคลิกนะครับ คลิก หาคำว่า RS โอเค เราก็จะได้โหมดก้มเงยกล้องแล้วฮะ โอเค ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็เข้าไปที่ endpoint นะครับ endpoint เข้า endpoint แล้วก็เข้าไปเช็คใน ช่องที่ 5 คือโหมดเกียร์นะครับ ปกติแล้วการเซต multi นี้ พอเราเข้าโปรแกรมปุ๊บเนี่ย โหมดที่ manual กับ GPS ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรง เราต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ โดยคลิกเข้าไป ตรงช่อง100นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้โหมด manual นี่น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 77 นะครับ อันนี้ต้องไปเช็คในโปรแกรมดูอีกทีนะ ผมตั้งคร่าวๆนะครับ ส่วน GPS Attitude จะโอเคแล้วนะครับ ส่วน GPS ก็ให้ตั้งที่โหมดนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ โหมด GPS ก็อยู่ประมาณค่าประมาณเท่าๆกันนะครับ บวกลบก็ไม่เกิน 1 หรือ 2 นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ 78 ก่อนแล้วกัน โอเค เมื่อได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ต่อไปก็จะเป็นการเซตฟังก์ชันที่เรียกว่า fail safe นะครับ fail safe ในที่นี้เราจะใช้ปุ่มนี้นะครับ เราจะใช้ปุ่มสวิตช์2แก๊ก ก็คือสวิตช์นี้นะฮะ สวิตช์2แก๊ก จะโยกได้แค่ 2 ที ในโหมด SF นะครับ SF SF นะครับ โอเค เราเลือก FF เป็นโหมด fail safe นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาเข้าเมนู ProMix นะครับ เข้าเมนู ProMix โอเค เข้าเมนู ProMix เลือกไปที่ช่องที่ 1 นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ ลายออกมา แต่ในการเซตค่าเราต้องใส่ค่าเข้าไป เพราะฉะนั้นในการใส่ค่า นะครับ ก็ต้องมาตั้งค่าตรง liner นี่นะครับ liner เราต้องตั้งเป็น point นะครับ ต้องเลือกเป็น point โอเค เห็นไหมฮะ ตอนนี้ลายเส้นก็จะขึ้นมาแล้ว แต่ค่านี่ยังเป็น0อยู่ ถึงเราจะ หลบสวิตช์ยังไง มันก็ไม่ return to home นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้ return to home เราต้องใส่ค่าตรงนี้ลงไป เราจะรู้ได้ไงครับว่าค่าตรงนี้มันเท่าไหร่ เราก็ต้องไปดูที่ pitch curve นะครับ โอเค ดูที่ pitch curve เห็นค่า pitch curve ไหมฮะ ช่องที่1 -100 ช่องที่2 -50 ช่องที่3 0 ช่องที่4 50 ช่องที่500 เราเอาค่าตรงนี้นะครับ ไปใส่ตรง ProMix นะครับ โอเค ช่องที่1 -100นะครับเราก็หมุนไปเลยฮะ -100ช่องที่2 -50เห็นไหมฮะช่องที่3 0ช่องที่3 0นะครับ ช่องที่4บวก50บวก50ช่องที่5นะครับบวก100โอเคเห็นไหมฮะค่า ProMix ก็จะเท่าเดิมแล้วนะครับ ก็คือจะเท่ากับ pitch curve นะครับ ลองไปดูนี่นะฮะ -100 -50 0 50 100นี่คือค่าของ ProMix นะฮะเราไปดูค่าของ pitch curve นะครับ โอเค เห็นไหมฮะค่าเท่ากันโอเคจบ ต่อไป เราก็จะไปตั้งค่าหน้าที่2ของพอเราได้ค่าของ ProMix เสร็จแล้วให้เรา เข้าไปตั้งค่า ProMix ในหน้าที่2นะครับเพราะเรายังไม่ได้เลือกสวิตช์เห็นไหมฮะ เมื่อกี้เราตั้งสวิตช์เป็น SF นะครับเราก็เลือกไปเป็น SF โอเค โอเคเห็นไหมฮะเป็น SF แล้วแต่เรากดสวิตช์เห็นไหมฮะค่าก็ยังไม่เปิด เราจะไปเปิดค่าก็ ให้คลิกตรงที่ INH นะครับแล้วเลื่อนมาเป็น ACT แล้วก็ Enter เวลาเรายกสวิตช์ปุ๊บเห็นไหมฮะจาก off จะกลายเป็น on ก็คือเรา เปิดค่า fail safe แล้วนะครับอันนี้คือปิด อันนี้คือปิดนะครับอันนี้คือเปิดพอเรายกสวิตช์ on ปุ๊บ มันจะเข้าโหมด return to home หรือ fail safe ก็คือกลับบ้านนั่นแหละ โอเคครับ ต่อไปนะครับก็ ต้องไปเข้าในโปรแกรมเดี๋ยวจะมาสอน วิธีการเข้าโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ